คัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาจังหวัดระยองประจำปี 2568 นางสาวสลารีวรรณทัพทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานการประชุมคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาจังหวัดระยองประจำปีพ.ศ. 2568 มีพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองที่ปรึกษาคณะกรรมการพระวชิระปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการพิจารณากลั่นกรองหาผู้สมควรได้รับการพิจารณาเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาระดับจังหวัดและคัดเลือกผลงานดีเด่น2รายเพื่อส่งไปยังกรมการศาสนาต่อไป โดยขั้นต้นทางคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วเห็นควรให้ส่งผลงานประเภทส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์1รูปได้แก่พระครูเกษมอัฏฐากรเจ้าอาวาสวัดวังว่าเจ้าคณะอำเภอแกลงและประเภทบุคคลผู้ประกอบอาชีพที่มีคุณธรรมและส่งเสริมพระพุทธศาสนาจำนวน1รายได้แก่ดร.จารุณีตันติเวชวุฒิกุลประธานชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดระยองสำหรับรางวัลเสาเสมาธรรมจักรเป็นรางวัลเกียรติยศที่คณะกรรมการฝ่ายคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาพิจารณามอบให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเพื่อส่งเสริมยกย่องคุณความดีและประกาศเกียรติคุณแด่พระสงฆ์ฆราวาสองค์กรและหน่วยงานที่บำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างแก่สังคมให้ปรากฏแก่พุทธศาสนิกชนและประชาชนโดยทั่วไปเพื่อเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจในการทำความดีและเผยแพร่พระพุทธศาสนา